3 เทคนิคการสร้างตัวตนบนโลกออนไลน์ในแบบฉบับของแม่ส้มลูกสามค่ะทุกคน วันนี้แม่ส้มจะเอาเทคนิคง่ายๆนะคะ ในแบบฉบับของแม่ส้ม ข้อที่ 1 ค่ะทุกคน แม่ส้มกินใช้สินค้าที่เราจะขายค่ะทุกคน เราควรจะใช้ด้วยตัวเอง กินด้วยตัวเอง เราจะสามารถแนะนำนะคะ ให้กับลูกค้าได้ด้วยความจริงใจและลูกค้าเขาจะสัมผัสได้นะคะ ว่าคุณกินใช้สินค้าของคุณจริงๆหรือเปล่า ข้อที่ 2 ค่ะ ถ้าคุณอยากขาย คุณหาแพลตฟอร์มนะคะ ที่จะสร้างตัวตนในแบบช่องทางของตัวเองค่ะทุกคน ปัจจุบันนะคะมีหลายแพลตฟอร์มในการสร้างตัวตน แล้วแต่ว่าเราจะถนัดทางด้านไหน ช่องสีฟ้าช่องสีดำนะคะต่างๆ แบบนี้ให้เราศึกษาค่ะว่าเราจะไปในทางไหนค่ะ ข้อที่ 3 ในแบบฉบับของแม่ส้มคือการลงมือทำค่ะทุกคน พอเรารู้แล้วว่าเราจะไปในทางแพลตฟอร์มไหน สิ่งที่เราต้องทำต่อไปคือเรียนรู้พัฒนาแล้วก็ลงมือทำมันอย่างมีวินัยทำซ้ำๆย้ำๆที่สำคัญไม่เอาก้าวแรกของตัวเองไปเปรียบเทียบกับก้าวที่พันของคนอื่นค่ะ และนี่คือเทคนิคง่ายๆสำหรับการสร้างตัวตนบนโลกออนไลน์ ใครชอบคลิปนี้ฝากทุกคนคอมเมนต์และก็ติดตามแม่ส้มด้วยนะคะ